จออะไรอิหยังเขานี่
Are the sum of our choices.
เบิ่งมุมกลางนี่เหลี่ยมตาเลยแสงแห้งอย่างนี้
อ๋อ
ต้องเบิ่งทั้งข้างแบบ
ไหนงามเว้นไหนเหรอ
We cannot escape.
สะท้อนมารูปตัววีสะท้อนจากจอมารูปตัววีน่ะผ่านเครื่องฉายมาเนี่ย
Ethan, this mission of yours
เบิ่งทั้งเนี่ยเบิ่งได้สบายเนี่ย
ปานในโรงเลยเว้ย
is gonna cost you
เอามันคือเป็นเรื่อยๆ
dearly.
แสงไฟเตี๋ย
เออ นอนแจ้ง
แสงไฟไปนี่เตี๋ย
แมน
ปิดไฟ
อันนี้มันแสงไฟแย้งจอ
ปิดไฟหลอดนี่มั้ง
Truth is vanishing. War is coming.
เอาไว้หน้าก่อนดีวะ
จอโตนี่แหละ
โอ้ซื้อกบมาเหมือนเลยเออนี่ไง
มันก็เทียบ
จอใหญ่กูนี่บ่ มีเตี๋ย
It knows your story
ว้ายสิเฮ็ดอยู่นั่นแหล้วต่อไปสิเฮ็ดด้วยเนี่ยจอใหญ่กว่านี้เนี่ย
เดี๋ยวจะสั่ง เดี๋ยวถ้าคนลูกค้าสั่งเนี่ยเอาไป
ซ้ำลงหนังนี่
โอ้ทำลงเลย
ขายเขาดิ
เออภาพมันโอ้โหมันต่างกันกับจอมูนี่เด้อบ่ได้
เพียงจากโรเมนนี่
เพียง3,300ลูเมนว่ะ
โอ้เครื่องกระแห้งแล้วภาพจอก็ดี
Listen to me. The world's coming after you.
เนี่ยนอนเลย จนว่าจะ หิวข้าวบ่อยากไปกินข้าวเลยเนาะ
His fate is written.
ว่าจะไป กินข้าวย่างไม่ได้ข้าวเดียววะ
Shall we let you up too? If anything happens,
อันนี้เบิ่งจา
there's no place that I won't
ภาพมัน
กหลังเครื่องฉายมาตั้งไกลเด้ครับเนี่ย
ภาพเฮาเบิ่งคือเป็น
เอิ้นได้ว่าผ่านวันต่อไป
ซ้ำในลงนี่
สบายสบายเลยอ่ะ
มันโดด
แจ้งครับแจ้งแน่ครับ
อันนี้จอจักเมตรเนี่ยเฮ็ดมาเนี่ย
6 เมตร
What's your objective?
เฮ็ดให้มันได้จัก10 เมตรไป
What's your ultimate objective?
อาจารย์เราสิสั่ง 8 เมตรแหละ
เอา10 เมตรออกงานได้
บัดนี้ว่ามันยาวข้าวโพดขอยว่ามันยาวข้าวโพดขอยแนะนำให้เพิ่นตัด6 เมตร
Your life will always matter more to me than my own.
ถ้า10 เมตรออกงานเนี่ยสบาย
10 เมตรมันก็ต้องกว้างกว่านี้ขึ้นอีกกันว่า
เออ เขาเลยเฮ็
เกือบ
ดโค้งมันได้10 เมตรอะ
10 เมตรมันก็เต็มจอหมดเลย
None of our lives can matter more
นะเต็มโค้งหมดเลยนะ
10 เมตร มัน
than this mission.
บ่เต็ม
พอดี10 เมตรแต่ไปใช้ 10 เมตรนั่นพอต้นนั้นออก10
I don't accept
เมตรพอดี
จอโค้งนั่นเด้
เออ10 เมตรพอดี
โอ้นั่นแหล้วมัน10 เมตรอะ
มันสะท้อนกลับมาเป็นรูปตัววี สะท้อนกลับจากจอหนังมาน่ะเป็นรูปตัววีมาน่ะ
โอ้ภาพยังดี เนี่ยมันมาเห็นจน
พูดอ่ะ
หิวข้าวจนเศร้าหิวข้าว
ภาพเฮาเบิ่งสบายตาเด้
อืม บ่ต้องได้มาเพ่งเล็งอะนะ
บ่เป็นเงาเป็นตอนเนาะ
เออเฮาสิมาเพ่งเบิ่งอะไรนี่บ่ต้องเพ่งเนี่ย
อ่ะหาหน้าถอน10 บาทเนี่ย มาเอาเนี่ย40 บาทเนี่ย
มา
ฮะ
When I was a boy,
เอา
มีจักบาทดม
เดี๋ยววันที่
my mother used to tell me a story
มีจักบาท
หมดแล้วใส่กระดาษทุกอย่างกัน
จ่ายค่ากบกับ
เอาวันที่10วันที่10
กินเหล้า กินเหล้ากับพ่อเฒ่าสองคนก็น้อยนึงนอนนอนยาม
They brought fire
น้ำผ่า
อ่าฝนนี้บรรยากาศดีสองคนนั่นเลยสามก็ประกาศงานบ่กินน้ำเลย
เป็นรูปหันหน้าหันหลังนี่แม่นแล้ว
ถ้าท่านเหลือจาก30 บาทก็สิไปอัน
ฮะ
นั้นนะเป็นคนไทยเลย
อันนี้ 20
เดี๋ยว
เขาจะเล่นเขาไว้
70 บาท
เพิ่มอีกว่าเป็น70
เออก็70เขาจะไปเอาไว้
โอ้นึกว่ากลางคืนสิเบิ่งบ่แจ้งแจ้งเบิ่งอยู่ไกลก็แจ้งครับ
This is not the place to work if you can't handle
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
that sort of stuff.
เป็นไหนก่อนเดี๋ยวยางปริมาณ
เดี๋ยวเรายังไปบ้านจะเข้าก่อน
แสง3,300นะครับ NEC ครับ
เดี๋ยว
20 บาท อีก20 บาทได้ไหม